สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันที่ 4 ครับกุมภาพันธ์ครับพี่น้องครับฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับ มาฮอดโดมแล้วนะครับทีมงานลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้ไม่มีงานนะครับ โอ้มาฮอดจนค่ำแล้วว่านอนรถแห่ควายมื้อนี้ ทีมงานลำเพลินโชว์ก็พักผ่อนพักผ่อนครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับสิมาให้ไปนู่นแหละครับ เข้าในร่มเลยต่อรถบัสเลย ที่ โอ้มาฮอดโดมพี่น้อง พากันกินหยังนี่พากันกินหยัง
กินข้าวจ้า
โอ้
ปลาเผาส้มตำค่ะ
บุญนาอู้มาเป็นตาแซ่บแท้
ไม่ไหม
ครับคุณแม่ครับสวัสดีคุณแม่ด้วยครับ
ไปวงไงบ่
ฮะ
ไปวงไงบ่เห็นแต่
บ่ที่มาเฮ็ดรถ
เห็นแต่ว่าเราใช่มา
มาเฮ็ดรถ แม่นรถแห่บ่ทันแล้วไปงานมื้อใดบัดวันที่6บ่
วันที่7ค่ะ
วันที่7เลยบ่
ที่7
งานมือเดียวพักแรม
งานงานดูด มื้อนึงกินเบิดแล้วหามันถ้าวงสองมันจำไม่มี
หามื้อกินมื้อบ่ หามื้อนี้กินมื้ออื่น ไปวันที่7
ถ้าพี่มันถามว่าวงสองมันจำไหมไม่มี
<laughs> มีแหละเนาะ โอ้เดี๋ยวสิ
แต่มาปล่อยแล้วว่าปีหน้า200ไปเลยแล้วว่า
ปาดนะครับ นี่ละ
200ไปเลย
ฮังก็มาฮอดกันมื้อเช้านี่บ่
แม่นค่ะ
งานอีก
เป็นแกล้งเนี่ย
บายนี่
งานอีกเทื่อนึงวันที่7ติ
เกียรติยุทธอีก
<laughs> เอาพี่น้องนะครับ ครับ เดี๋ยวจังสิไปหาอัน คุณพ่อเขมรของเรานะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาหาอาจารย์นักดนตรีก่อน อันนี้คือทีมงานลำเพลินโชว์นะครับ พักผ่อนนะครับ เมื่อคืนมีงาน แล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นรถเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ อัน สวัสดีครับพ่อเขมรหน่อยเขาอยู่ไสฮะ
เราอยู่รถเราบ่
รถแล้วคันไหนเนาะครับ
ก้อน ยายเหมียนดิ
เราไปไส <laughs> มา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นอันขี่รถมาแล้วนึกว่าแต่รถไผ เมื่อขุนได้เพราะว่าบ่ได้ไปโดนแม่ก็เลยจำบ่ได้ไง
รถไผ <laughs>
ทีมกัน
สวัสดีครับ สวัสดีโอ้แดนเซอร์สาวแสนสวยของเฮานะครับ ทีมงานลำพูนชูสวัสดีครับสวัสดีครับพากันกินหยังกัน
ซื้อยำมากินค่ะ
อ๋อ พ่อเหม็นไปใส่เนาะพ่อเหม็นเนาะ นี่ดี นำหาผู้เฮ็ดรถให้ พ่อมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลาไปถึง มาถึง
ฮะ
มาทันถึงเมื่อไหร่
ฮอดบางหันนี่
เนี่ย
นำหาอัน ไป นำหาพ่อใหญ่เหม็น
เห็นบ่เป็น
ใจล่ะ
นั่นเดี๋ยว ยิ้มที่แง่
ให้เราเฮ็ดรถให้มื้อนั้นสิให้เฮ็ดให้ใหม่บัด
เฮ็ดอะไรมัน
<laughs> เฮ็ดหม่องนั่งมันแคบ
คือทิมกันโดนแท้
ฮะ
เป็น2 เดือนแล้วบ่ลูก
2 เดือน 3 เดือน
พ่อเขาก็เจ็บเป็นตู้เชื่อมมึงเห็น
บ่ ผม
ซ่อมฉากซ่อมหยัง
มื้อนั้นผมมานำหาพ่อล่ะ มาหาพ่อมาดบ่เห็น เห็นเราเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ก็เลยให้เราเฮ็ดให้
อ๋อ
แม่น
ได้คือกัน ไอ้ที่ที่
ให้พ่อเหม็นเฮ็ดให้ใหม่มื้อนี้เด้อ อื่นสิได้ใส่มิก
เอ้าเฮ็ด เฮ็ด ก็เฮ็ดก็
ครับ
แล้วก็จัดการให้ก็ได้
ได้ครับพ่อ ไสล่ะ อัน พ่อเหม็นไปไสล่ะ <laughs> เปิดเฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้องนะครับ มื้อนั้นบ่อยู่ สวัสดีครับ บ่ทันจ่ายค่าแรงบ่ทันครบอยู่ เออ แต่ว่าบัดทีนี้สิให้แก้ให้ใหม่
ครับ ตรงไหน
มันเฮ็ดใหม่ มันบ่โอเค เดี๋ยวปะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง
ไปครับผม
นะครับ ก็คุยกับช่างนะครับ คุยกับพ่อเหม็น เขมรน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันแก้ไขนะครับ ที่แรกว่าเฮ็ดหม่องนี้ให้เป็นหม่องนั่งเนาะ <laughs> มันไม่โอเคครับพี่น้องครับ มันเป็นหม่องวางของนะครับ มันไม่สวยนะครับ เลยแก้ไขนะครับ ที่แรกตรงนี้บ่มีเด้ เอาออกนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดนี่ใหม่ละนะครับ เอาตรงนี้ออกดีกว่า เดี๋ยวแก้ไขใหม่มื้ออื่นนะครับ ให้พ่อเหม็นเพิ่นแก้ไขให้นะครับ พ่อเขมรน้อยนะครับ ให้เพิ่นจัดการแก้ไขให้มื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ สำหรับรถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยที่ 2 นะครับ มื้อนี้ทีมงานเพิ่นก็พากันอยู่โดมครับนะครับ พักผ่อน <laughs> หน่วยหนึ่งเป็นหยังเนาะ พุ่นเต็มอยู่พุ่น ทั้งฟืนทั้งไฟบ่ทันขนลงเลยตัวนี้ เออ <laughs> เป็นได้งานกลางคืนนะครับ ได้งานกลางคืนอยู่ร้อยเอ็ดตอนนั้นนะครับ ของเฮาวันที่ 6 นี่ก็สิได้ขนไฟขึ้นเฮือนครับพี่น้องนะครับ ไปบ้านน้องมะนะนะครับ ก็สิได้ตั้งไฟนะครับ พู้นนะครับ ไฟเฮาอยู่หน้าห้องนะครับ เอาลงไว้หน้าห้องนะครับ อยู่หน้าห้องนะครับ อันโล่งๆเต็งๆอยู่พู้นแม่นขา เป็นขาเขาเอิ้นอิหยังอะ แต่กี้มันเป็นเวทีเนาะนะครับ ตอนนี้ผมบ่ได้เอาไปแล้ว เพราะว่าเอาไปมันเป็นคนละแถบคนละชั้นกันนะครับ มันใส่แล้วมันก็ย่างไปบ่ได้คือเก่า เพราะว่ามันติดโซ่เนาะพี่น้องนะครับ พอเวทีเปิดลงแล้วมันสิเป็นโซ่ดึงเวทีไว้จั่งซี้นะครับ พอเวลาไปตั้งเวทีอีกเวทีหนึ่งมันก็สิเป็นข้ามโซ่ไป แล้วบ่มีผู้ใดข้ามไปนะครับ สรุปแล้วก็คือตั้งเวทีแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยบ่เอาไปนะครับ ตอนแรกว่าขอบอสโจให้เลาเฮ็ด หมายถึงว่าให้เลาเฮ็ดสุดยาวไปเลยนะครับ แต่ว่าเลาบ่ได้เฮ็ดนะครับ เลาเฮ็ดเป็นนั่งร้านให้นะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวรถตัวนี้มาให้เนาะนะครับ หม้องวางกลองหม้องนั่งนักดนตรีเรานี่ เราต้องมาเฮ็ดเอาใหม่เองนะครับ เพราะว่าฤดูกาลแรกผมก็บ่ได้ดูแลบ่ได้รับผิดชอบนะครับ พอได้มารับผิดชอบแล้วเราก็สามารถมองได้ว่าตรงไหนมันควรจะแก้ไขนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันว่างหลาย บ่แม่นว่างหลายพี่น้องนะครับ พื้นที่บนรถมันเหลือน้อย เพราะว่ามันเจาะหลายนะครับ เจาะเป็นรูหลายนะครับ เดี๋ยวปรับแต่งใหม่ครับนะครับ เดี๋ยวปรับแต่งใหม่สำหรับรถแห่ของเรานะครับ คือจั่งอันรถแห่ของหน่วยหนึ่งนี่ ตรงนี้เพิ่นสิบ่มีเลยเดะ เพิ่นสิโล่งนะครับ เป็นช่องบันไดขึ้นนิดเดียวนะครับ พื้นที่บนรถสิเหลือสิเต็มเลยนะครับ สิเหลือหลายนะครับ พื้นที่บนรถสิเต็มนะครับ ไฟนี่ก็คือบ่แม่นบ่มีหม้องเก็บเด้พี่น้อง มีหม้องเก็บอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไปงานมื้อนั้นแล้วเอาขึ้นมาตั้งไว้เทิงรถไว้ซื่อๆนะครับ บ่ทันได้เก็บ แต่ว่าเวลาเราเฮ็ดงานเราก็เก็บนะครับ เราก็เก็บหมดนะครับ เอาครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ มาฮอดโดมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเบิ่งงานมาคุยเรื่องรถกับเพิ่นกับช่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิให้เฮ็ดเป็นที่นั่งไปสุดพู้นนะครับ ปิดตรงนี้ไว้นะครับ ปิดไว้นิดนึงนะครับ พอแต่ขึ้นได้นะครับ เพื่อที่พื้นที่ตรงนี้นะครับสิได้บ่ถิ่มเปล่าครับ มันเป็นพื้นที่ใช้บ่ได้นะครับ <laughs> มันกลายเป็นว่าคนมาเบียดกันอยู่แต่หม้องนี้นะครับ ก็เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับ ตอนแล้วตอนจบว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเนี่ยก็แล้วกันนะครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ